สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินหอยนอร์เวย์หอยหมากใหญ่หมากใหญ่หมากใหญ่เด้อค่ะหอยหอยหอย เคยไปเก็บหอยนางรมมาตอนหน้าซัมเมอร์ค่ะ เอามาอัดช่องฟรีซไว้ค่ะ นี่แหละค่ะ หอยนอร์เวย์เป็นหน้าตาจังใดค่ะ หอยนางรมหอยนอร์เวย์ใหญ่อือยืออันยะเบิ่ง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 
ไหนคนละอย่าง
เอามาตอนแรกเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ใช่เหรอ
วางใส่นี่เด้อค่ะ
อันนั้นยี่ห้ออื่นยี่ห้อไอ้
แล้วก็สิตามด้วย
พันท้าย
มันอีกคนละอย่าง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คนละอย่าง
น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม
อะไรอ่ะเนี่ย ก็ซื้อมา
แต่นั่นมันรุ่น
แล้ว
ไม่ใช่
ใหม่
ก็ตามด้วยอันนี้ก็คือ นี่เขาเรียกอะไรนะ หอมทอดใช่ไหม
หอมเจียว
หอมเจียวหมากกระถินนะคะเม็ดกระถิน เม็ดกระถิน เพราะว่ายอดกระถินบ่มียอดกระถินมันเหี่ยวก่อน
เอาให้เมียก็
แล้วตามด้วย
ตัวมัน
รสดีเฮ้ยน้ำพริกเผาอยู่ไหนวะ
เด็ก
อ๋อนี่ไงน้ำพริกเผา
น้ำจิ้มสุกี้
เบิ่งว่าสิรสชาติมันสิคือเก่าบ่ค่ะ
มึงดูอย่างมันเห็นแก่โตขนาดไหน สาวเจ้าเนี่ยก็โตขนาดไหน
การกินที่ดีต้องใส่ปากด้วยค่ะ กินสูตรสาวอีสาน กินให้แซ่บกินให้นัวต้องใส่ปากเท่านั้น
เอาเจ้ายังไม่ทันเทเลย
ยัง
คำใหญ่เขาบอกว่า เวลากินหอย
เทให้
ให้คำใหญ่ๆ
ต้มกัน
แต่กินเนี่ยบ่ต้องใส่พริกเพิ่ม
เออ
ยังแซ่บคือเก่าอัดช่องฟรีซไว้จักเดือนแล้ววะ
ตั้งแต่ summer
ตั้งแต่ซัมเมอร์ หวานคือเก่า สุดยอดแสดงว่า เอาไปส่งไปเมืองไทยขายดิบขายดีด้วยค่ะหอยนางรมนอร์เวย์
ตัวใหญ่ด้วย
แม่โตกับมึงใหญ่เอดเป็ดอาดปาดจังแก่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 
ถามพี่เอใหญ่จริงไหม
จนตื่น
ใส่เวลาแก่ โอ้ยหอยออก
ทางตรงก็ทางเขียง
บ่แม่นเรื่องการแกะหอยนะคะ เขาบ่ตื่นหอยนอร์เวย์นะคะเขาตื่นหอยไทย โอ้รอจนว่าโอ้ยมันสิยากเว้ามากหลายเดี๋ยวสิกินต่อเด้อค่ะหอยนะหอยนางรมนอร์เวย์ลืมไป
หอยนอร์เวย์หนูสีขาวนี่ดำคลืออยู่ไหม
แม่น หอยนอร์เวย์สีขาว หอยนางรมไทย มันสีดำอืดลืดอลาดเด้อ มันสิบ่คือกัน มื้อนี้ขอไว้แค่นี้เด้อค่ะขึ้นเรื่องหอยนางรมนะคะเดี๋ยวไปขึ้นเรื่องอื่น สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe และกดติดตามด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอีสานในนอร์เวย์สวัสดีค่ะอีกรอบค่ะ หลังจากที่กินเผ็ดๆแล้วเด้อค่ะเฮาก็ตามด้วยน้ำแดงค่ะ บ่มีน้ำแข็งบ่
ป้าเอาเหล็กคีบให้ด้วย
เฮลบูบอยหอมชื่นใจค่ะ มีแห้งขนาดเลย